เราได้ผลิตบัณฑิตซึ่งมีความหลากหลายในอาชีพมากมาย ก่อนที่จะเข้าพิธีรับปริญญา พวกเราก็คงได้เข้าสู่ระบบการทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างที่ผู้ใหญ่จะเป็น ในตัวบัณฑิตและมหาบัณฑิตเอง แล้วก็จงนำไปสู่ความเจริญของประเทศชาติในบั้นปลายนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันซ้อมย่อยพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรของพี่บัณฑิตณพระจอมเกล้าลาดกระบังชุมพรค่ะ
เราไปฟังความรู้สึกของผู้ปกครองและพี่ๆบัณฑิตกันเลยค่ะ
คุณแม่เดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
พี่บัณฑิตเนี่ยค่ะ จบจากสาขาอะไรคะ
สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์
และคุณแม่มีความรู้สึกยังไงกับเออมหาลัยแห่งนี้ค่ะ
มันเป็นความภาคภูมิใจตั้งแต่แรกที่ลูกสาวสอบได้ ก็เหมือนกับว่าเราก็ก็อยากให้อยู่ที่ศูนย์ใหญ่นะ แต่ก็เชื่อมั่นกับสถาบันนี้ ที่เขาจะต้องดูแลลูกเรา แล้วก็สั่งสอนทั้งการเรียนการเป็นอยู่ให้ดีที่สุด เชื่อมั่นมาก ก็ขอให้น้องๆ ลูกๆหลานๆที่จบนะคะ มีงานการดีๆทำตามที่ ปรมาจารย์ที่เขาสั่งสอนมาให้เราจบไปมีคุณภาพ ไปทำชื่อเสียงให้น้องๆรุ่นต่อไป เพื่อที่ว่าเห็นชื่อสถาบันนี้ปุ๊บรับทันที
เป็นสถาบันที่ผลิตนักศึกษา ที่มีคุณภาพทำงานหรืออะไรนี่เป็นที่ยอมรับของของบริษัทต่างๆก็ก็แสดงความยินดีที่บัณฑิตทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่จบจากสถาบันที่นี่
ดีมากอ่ะดี เนี่ยมีลูกชายจะให้มาเข้าอีกคนก่อน
ดีจ้ะ
พาลูกชายมาอยู่อีกคน
ก็ดีใจอะค่ะ มหาลัยก็เป็นมหาลัยที่สถานที่ใหญ่โตแล้วก็ เอ่อสมกับการที่ว่าลูกได้มาเรียนนะคะ นักศึกษาที่จะเรียนให้จบต้องการความรู้ไม่จำเป็นจะต้องไปศูนย์ใหญ่อย่างเดียวนะคะ เรียนที่นี่ก็คือโอเคอะค่ะ
ครั้งแรกที่ลูกชายเนี่ยสอบได้ที่นี่นะคะ ก็มีความรู้สึกยินดีมาก บรรยากาศและอากาศที่นี่เนี่ยร่มรื่นค่ะ อากาศดีมาก ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบในปี หกสอง ทุกๆท่านเลยนะคะ รู้สึกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ลูกๆทุกท่านได้จบจากที่นี่สถาบันที่นี่ค่ะ
ยินดีกับน้องๆทุกคน เพราะว่าแบบเราก็เป็นศิษย์เก่าเนาะแล้วก็มาที่นี่ทำให้แบบ เอ้ย มันมีความภาคภูมิใจที่แบบน้องๆที่จบมา แล้วก็เราจะเข้าใจความรู้สึกของเขาได้ดีอะว่าแบบเอ้ยมันภูมิใจมากๆ แล้วก็พ่อแม่ก็ภูมิใจในตัวเราค่ะ
ครับดีใจมากเลยครับดีใจมากตั้งแต่วันแรกที่ลูกชายบอกว่าอาสอบอาติดที่นี่แล้วก็ได้มาส่งก็มาดูสถานที่อะไรก็รู้สึกว่าเอออ่า ประทับใจแล้วก็ภูมิใจมากครับสี่ปีที่อ่าลูกได้มาอยู่ที่นี่และได้รับความอบอุ่นจาก อ่าจากสถาบันนะฮะแล้วก็จากอ่าชาวชุมพรนะ
เห็นลูกบอกว่ามาเรียนที่นี่แล้วไม่ผิดหวัง จะได้ความรู้อะไรไปเยอะแยะ ดีใจ ดีใจและก็ภูมิใจ กับลูกที่ได้มาเรียนที่สถาบันพระจอมเกล้าแห่งนี้
อ่าลาดกระบังชุมพรอะนะคะก็บรรยากาศดีค่ะแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็การเรียนการสอนเนี่ยก็มีมีความพร้อมทั้งอาจารย์ที่มีคุณวุฒินะคะแล้วก็การเรียนการสอนเนี่ยก็จะเป็นเป็นไปด้วยความแบบผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นเลยค่ะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะที่สนใจจะศึกษาไม่ว่าจะปตรีหรือปโทนะคะขอให้แบบคิดถึงวิทยาเขตชุมพรเป็นอันดับแรกหรือลำดับต้นๆนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีดีมากกว่าวิชาการนะคะสถานที่ของเราก็ใกล้ทะเลค่ะแล้วก็มีประสบการณ์มากมายที่จะให้ทุกคนได้เรียนรู้นะคะ
เป็นสถาบันที่มีความรู้ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็เป็นเป็นที่รู้จักแล้วก็ พี่น้องก็อบอุ่นกันดีครับผมที่อยู่อยู่กันแบบครอบครัวครับ ก็มีหลายสาขานะครับ ก็คืออยากให้น้องๆลองมาเปิดใจแล้วก็เรียนรู้นะครับ
มันเป็นแบบธรรมชาติ มีอะไรแบบให้เล่นเยอะ แบบเป็น shop เป็นมี shop มีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างให้เล่น น้องๆที่จะมาสมัครเรียนที่นี่ว่า เราจะได้ความรู้จากที่นี่มากมายถ้าเรามา
เป็นสถาบันที่เรียกได้ว่ามีธรรมชาติโอบล้อมครับ อยู่ใกล้ทางทะเล ซึ่งเราสามารถแบบว่าได้ไปสัมผัสธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ครับ รวมถึงเรื่องการเรียนอะไรเงี้ยครับ เรื่องอุปกรณ์การเรียนเป็นจะเป็นแบบการเรียนที่ ล้ำสมัยครับผมสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจมาเรียนที่นี่นะครับ การเรียนที่นี่ก็ดีครับ อุปกรณ์ก็ดีคณาจารย์ทุกท่านบุคลากรทุกคนก็ดีครับผม ก็เชิญชวนน้องๆครับผม
ทุกคนคะข้างหลังของเราเนี่ยก็คือบรรยากาศการบูมของน้องๆที่บูมให้กับรุ่นพี่นะคะ ในหลักสูตรบริหารธุรกิจสาขาบริหารธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการไปชมกันเลยค่ะ
เอ เอ็ม ซี ซี บูม เอ เอ็ม ซี ซี บูม สามสี่